น้ำท่วมนะ นะน้ำท่วมภาคใต้ตอนนี้ก็หนักเลยนะ นะหนักหนักหนักอืมนะหนักหนักเลยน้ำท่วมหนัก บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็ไม่ได้มารับบริจาคแล้วตอนนี้ก็คงจะรับบริจาคไม่ได้แล้ว นะเพราะอะไรเพราะกลายเป็นพวก เสื้อเหลืองไปแล้วอ่านะเป็นแกนนำไปแล้ว ก็เห็นบอกห้าธันวาอะไรนี่ก็จะเริ่ม ชักชงชักชวนพวกปกป้องสถาบันอะไรมาน่ะ เขาว่านะ อืม ไม่รู้อะไรยังไงนะ นะอืมตอนนี้พวกรับบริจาคพวกนักบุญทุนคนอื่นตอนนี้ยังไม่มีนะ ทำตัวเป็นนักบุญรับบริจาคนะที่เขาเรียกว่านักบุญทุนคนอื่นผมไม่ได้ว่าใครนะไม่ต้องมาฟ้องผมนะ เพราะคนพวกนี้ไม่ได้แล้วพอพูดความจริงก็เป็นไงปี๊ดแตกเลย <laughs> นะนักบุญทุนคนอื่นก็ไม่รู้ใคร นะ เออนักบุญทุนคนอื่นตอนนี้เป็นไงอ่าน้ำท่วมภาคใต้ก็ทำตัวเป็นนักบุญรับบริจาคนะเห็นรัฐบาลก็จะเปิดรับบริจาคอาจจะมีใครบริจาคให้ลุงตู่ไหมล่ะเห็นว่าอะไรอะไรสำนักนายกอะไรอะนะมีลุงตู่เป็นประธานจะจะบริจาคว่าน้ำทุ่งน้ำท่วมหรือจะยังไงหรือจะพวกนักบุญทุนคนอื่นตอนนี้ไปไหนนะ เออนะ อ่า อืม อืมนะครับ นะมีอะไรที่น่าสนใจครับอืม เออมีอะไรกันบ้างอืมนะครับอืมนะมี คำถงคำถามอยากถามอยากรู้อะไรเล่าไหมอ่า มานะอืม
เขาว่านะ
อืม
อืมนะครับ
อืม
นะมี
มีอะไรบ้างครับชอบอาจารย์พูดมาก ให้นายกไปดูแลประชาชนน้ำท่วมเลยเห็นได้ข่าวนายกจะลงใต้นะ ถ้าแจ๋วจริงนายกนะใส่เกงขาสั้นเลยนางเกงในตัวเดียวก็ได้ลงน้ำเลยแน่จริงหรือเปล่าล่ะลุงตู่ ไม่ใช่ไปบืนโบกมืออย่างเดียวนะลงไปเลยครับลงน้ำว่ายน้ำเลยได้ใจเลยอะใส่ผ้าขาวม้ากางเกงในตัวหนึ่งอะไรก็ว่าไปเลย เห็นบอกอะไรน้ำท่วมลุงป้อมแกไปภาคเหนือนะไอ้น้ำไปผิดทางหรือเปล่าลุงป้อมแกไปไหนอะ อ่า นะครับ นะน้ำท่วมเนี่ยเอาไงนะเนี่ยนะทั้งสุราษฎร์ทั้งนครเนี่ยเอาไงนะ พูดถึงลุงตู่ทีไรอาจารย์สำลักเลยนะมันสำลักแล้วก็ร้องเพลงคุกคุกคุกนะ มี น้ำท่วมภาคใต้สุเทพไปไหนแล้วครับ นะสุเทพเทือกสุบรรณนะฮะ ไปไหนแล้วครับสุเทพ นะอืม อืม ผู้แทนบางคนไม่มีค่าไม่มีราคา อืมไม่รู้ใครก็ไม่รู้นะ อืม นะครับ นี่คนดูของเราก็เหนียวแน่นนะเนี่ยเนี่ยดู Facebook ก็ยังห้าพันกว่า YouTube ก็ สามพันเก้าร้อย สี่พัน ตรงนี้ก็ เก้าพัน กว่าคนแล้วก็อ่านะกราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงหน้าม้าขาประจำทั้งหลายอืม นะครับเพจของเรานี่เชียร์ลุงตู่ตลอดนะอย่านะครับ ผมไม่ใช่เพจด่ารัฐบาลนะผมเพจชื่นชมรัฐบาล นะอยากให้ปรับปรุงแก้ไขนะแล้วผมเป็นเพจเชียร์ลุงนะครับ ยังไงไงขอค่าโฆษณาหน่อยนะครับช่วยโอนเข้าบัญชีด้วย <laughs> พูดเล่นเฉยๆนะ มันจะมีมันจะมีอ่าเพจ Facebook บางเพจสถานีโทรทัศน์บางช่องนี่เชียร์ลุงตะบี้ตะบัน นะตลอดเลยพวกนี้เขาเลยรับเป็นรายเดือน มีเงินเข้าทุกเดือนเขาก็จะเป็นไงเชียร์ทุกวันทุกวันเพราะอะไรเพราะยิ่งเชียร์มันยิ่งรวยเคยได้ยินไหมเชียร์แล้วรวยสู้แล้วรวยเชียร์รัฐบาลมันต้องได้ตังค์ นะครับ นะพวกกองเชียร์ทั้งหลายเนี่ยสำนักข่าวต่างๆที่โพสต์เชียร์รัฐบาลมันก็ต้องได้ตังค์เขาก็โอนให้ทุกเดือนถ้าเดือนไหนไม่โอนแล้วจะเชียร์มันไม่เชียร์หรอก ใครล่ะครับเป็นนักข่าวจะถึงขนาดเขาเรียกอะไร ละเมิดจรรยาบรรณยอมทุบจรรยาบรรณในฐานะเป็นสื่อแล้วไปเชียร์รัฐบาลแบบหลับหูหลับตานะคือเราทดลองเสียผู้เสียคนเสียหมาความเป็นสื่อไปเนี่ยแล้วเราได้เงินทุกเดือนเราก็เอาเนี่ย ไม่ว่าจะทาง Facebook YouTube หรือทีวีก็แล้วแต่ถ้ามันได้ทุกเดือนเราก็เอาเราก็เชียร์เพราะอะไรเพราะได้ตังค์ แต่คนทั่วไปใครจะไปเชียร์รัฐบาลไม่มีเขาก็ต้องพูดนำเสนอข่าวปกติทั่วไปเช่นคุณสุทธิชัยหยุ่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเป็นนักข่าวอาชีพเขาไม่มีแล้วก็มาเชียร์รัฐบาล แต่ไอ้ไอ้พวกไหน Facebook YouTube ไอ้พวกเชียร์ทุกวันเชียร์หลับหูหลับตายังไม่รวมไอ้พวกไอ้ไอ้โหนเจ้าพวกนี้ก็ต้องได้ตังค์ไม่ได้ตังค์มึงจะมาเชียร์ทำไม ก็เป็นนักข่าวก็นำเสนอปกติไปสังคมก็ว่าไงก็พูดถึงยังไงคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญเป็นยังไง นะลุงตู่รอดอ่าสังคมก็อยากจะรู้ต่อเสรีพิสุทธิ์เกอ่าเรืองไกรเขาก็ต้องพิสูจน์ต่อเอ๊ะทำไมกองทัพบกถึงไปมีระเบียบทำให้พลเอกประยุทธ์ยังสามารถอยู่นะที่บ้านรับรองของกองทัพบกได้เขาก็ต้องดูต่อไปเพราะเงินพวกนี้มันเงินภาษี ไม่ใช่เงินของพลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่เงินของกองทัพเงินทุกอย่างมันเงินภาษีของคนเกือบทั้งของคนทั้งประเทศ เราต้องนำเสนอข่าวอย่างนี้ นะ อะไรต่างๆที่รัฐบาลกำลังต้องแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเราก็ต้องเสนอข่าวตามความจริงแต่ถ้าไอ้ Facebook ไหน YouTube ช่องไหนทีวีช่องไหนเชียร์รัฐบาล ตะบี้ตะบันด้านเดียวเลยมันก็คือก็คือได้รับเงิน มันไม่มีเงินมึงจะเอาที่ไหนไปนั่งเที่ยวด่าชาวบ้านยอม ยอมให้เขาด่าว่าเป็นสื่อไร้จรรยาบรรณสื่อไร้จรรยาบรรณเพราะอะไรเพราะเงินเนี่ยพอมึงได้เงินมามึงก็โอ้โหเต็มที่ นะนักวิชาการบางคนนี่ถึงขนาดยอมสูญเสียความเป็นครูเลย ด่าเด็กนักเรียน ใครไม่อยากใส่เครื่องแบบก็แก้ผ้ามาเรียนเลยดูเขาดูดิมันละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานขนาดการศึกษาระดับเป็นด็อกเตอร์ยังยอมเสียสละเลยเพราะอะไรเพราะมันมีโอกาสได้เงินได้อำนาจ เดี๋ยวก็จะมีคนเชิญไปที่นั่นที่นี่ต่างๆแต่ผมไม่อยากพูดมาก นะโอ้โหพดด่าเด็กเลยนะครับไม่อยากแต่งเครื่องแบบนะครับแก้ผ้าไปเลยโอ้โหการศึกษาระดับด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ คิดดูยอมอ่ะเพื่อเงินเนี่ย หนึ่งเพื่อเงินสองเพื่ออำนาจพอเราไปไงเชียร์รัฐบาลแบบไม่ต้องลืมหูลืมตา ถ้าไม่ได้เงินก็ได้ตำแหน่งเอามาเป็นที่ปรึกษาบ้างคณะกรรมการบ้างเป็นโฆษกเป็นอะไรโอ้มันมีงานทำ เชียร์แล้วได้ดิบได้ดี ถ้าเชียร์รัฐบาลนะ ถ้าเชียร์แม่งไม่ต้องลืมหูลืมตาแล้วผิดถูกกูไม่รู้เนื้อหาข่าวสารกูไม่เล่าอ่ะเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นตอนนี้ประเทศชาติชิบหายเศรษฐกิจย่ำแย่หนี้สินแม่งจะล้นพ้น นะกู้เงินจะเต็มเต็มเพดานแล้ว ขาดอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือไงอ่ะก็จะถึงนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไม่พูดแม่งอ่ะเชียร์แม่งอย่างเดียว นะก็คืออะไรได้เงินทุกเดือนชีวิตก็แค่นั้น เพราะมันได้ตังค์ใครบ้างเชียร์รัฐบาลไม่ได้ตังค์ไม่มีได้ได้เงินทุกเพจ ได้เงินทุกช่อง นะครับ เพราะมันไม่ได้เงินจะไปเชียร์ทำไมก็ต้องนำเสนอข่าวตามปกติไม่ต้องไปเอียงไม่ต้องไปวิจารณ์ไอ้ช่องไหนที่มัน นำเสนอข่าวแล้ววิจารณ์เชียร์รัฐบาลก็คือได้ได้เงินไม่ได้เงินก็ได้ตำแหน่งก็แค่นั้น นะ ส่วนในพวกที่ร้องเรียนเชียร์รัฐบาลก็วันข้างหน้าเดี๋ยวพอเขายึดอำนาจ เขาปฏิวัติเมื่อไหร่ไอ้พวกนี้ก็ได้รับการจิ้มมาเป็นเลยสว พอเป็นสวสักพักก็เปลี่ยนเป็นอะไรอ่าสพก็คอยสพ พวกคณะรัฐประหาร มันก็เลยกลายเป็นสวะ นะแล้วก็จะเป็นขยะในเวลาต่อไปแต่ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงใครนะนะเอ็งไม่ต้องมาฟ้องกูอืมกูไม่ได้ยืนยันว่าเป็นมึง นะครับ คือก็เป็นอย่างเงี้ยวันๆกูก็ร้องเอาใจทหารแม่งไปนะ นะเอาใจรัฐบาลไปพอถึงเวลาเขายึดอำนาจไปอ้าวมึงเนี่ยไปไง นะมึงแสดงออกนอกหน้ามานานว่าพร้อมที่จะ อ่าอยู่ใต้อุ้งตีนเผด็จการ นะมึงนี่ลีลาออกลิ้นเลิ้นนี่เลียแผลบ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 นะอ่าเพราะฉะนั้นก็มาเป็นอะไรสุนัขรับใช้นะอืม ที่พูดไม่ได้หมายถึงใครนะพฤติกรรมของคนที่แม่งเลียหนัก ผิดถูกไม่รู้แม่งดีหมดอ่ะ รัฐธรรมนูญเขาจะให้ประชาชนร่างกันเอง เลือกตั้งสสรสองร้อยคนแม่งก็ส่งตีความซะ นะพอส่งตีความปุ๊บอ่ะเกิดศาลรัฐธรรมนูญเกิดตัดสินมาบอกว่าอะไร คุณจะยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับไม่ได้ ทำได้แค่แก้ไขเป็นรายมาตราอ้าวสบายเลยพวกมึงก็อยู่ในอำนาจกันต่อไป นะเป็นสวงสวกันต่อไปมีอำนาจในการที่จะ เลือกนายกคนต่อไปก็ใครก็เลือกลุงตู่อีก หมดสี่ปีคุณยังเลือกได้เพราะคุณยังมีอำนาจถึงห้าปี พวกคุณก็อยู่กันยาวไปเลยนะสบายเงินเดือนก็ได้ทุกอย่างได้หมดอำนาจวาสนาก็มีสบายข้าทาสบริวารคนขับรถผู้ช่วยคนถือกระเป๋าเองมีหมดแต่ถามหน่อยเงินที่พวกเองใช้คือใครเงินภาษีกู อย่าบอกว่ากูไม่ได้เสียภาษีกูเสียทุกเดือนทั้งเงินเดือนทั้งค่าไปสอนหนังสือที่ไหนเนี่ยเนี่ยไปเนี่ยไปต่างจังหวัดไปอะไรต่างๆนะ ต้องเสียภาษีหมดอะนะครับ นี่คือเล่าให้ฟังนะบ้านเมืองเราเป็นเงี้ยนี่ผมพูดตรงไปตรงมานะ นักการเมืองอ่ะพอเป็นสสเสร็จอ่ะอยู่ฝ่ายรัฐบาล ก็รับแต่เงินเดือนสสก็เงินเดือนแสนกว่า อ่ะแต่ไปอยู่พรรคการเมืองใหญ่ๆบางคนเดี๋ยวนี้ก็ถังแตก นะนายใหญ่ก็ไม่จ่ายอย่างมากได้เดือนละหมื่นสองหมื่นไม่พอกินเพราะเป็นสสเนี่ยไม่ต้องเดินสายงานบวชงานศพก็ต้องไปอยู่สสฝ่ายรัฐบาลพรรคพวกผมเป็นสสฝ่ายรัฐบาลรับเงินเดือนจาก จากภาษีแสนกว่ารับเงินเดือนจาก นะ นายทุนพรรคอีกเดือนละสองแสนก็โอเคเดือนหนึ่งก็ใช้สามสามแสนกว่าบาท ยกมือครั้งรับจ้างยกอีกทีละหมื่นสองหมื่นมติใหญ่ๆก็ได้มากหน่อยมติทั่วไปก็หมื่นสองหมื่นถ้ายกมือมติใหญ่มากก็อาจจะห้าหมื่น กินเที่ยวต่างๆนะเป็นสสจังหวัดไหนก็เอางบประมาณไปลงได้เพราะอะไรเพราะเราเป็นสสฝ่ายรัฐบาลจนสสฝ่ายค้านบางคนเนี่ย ยอมขายตัวไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลเพื่อที่จะเอางบประมาณไปลงในเขตตัวเองวันข้างหน้าจะได้หาเสียงว่ากูนี่มีผลงาน เพราะว่าตอนนี้งบประมาณเนี่ยมันอยู่ในอำนาจของรัฐบาลเพราะฉะนั้นใครอยากจะได้เอางบประมาณในลงในแต่ละจังหวัด มันก็ต้องอยู่ฝ่ายรัฐบาลถ้าอยู่ฝ่ายค้านมันจะไปของบประมาณมาลงที่ไหนไม่ได้ คุณดูดิบางจังหวัดแม่งไม่สมควรจะไปเอางบประมาณไปลงเลย นะหลายจังหวัด นะบางจังหวัดเนี่ยเอาเงินไปสร้างถนนหนทางจนคันนาเนี่ยแทบจะต้องลาดยางอ่ะเอางบประมาณของคนทั้งประเทศแม่งไปลงมาจังหวัดมันอ่ะ รู้ๆกันอยู่ว่าจังหวัดไหน ถนนหนทางแม่งดีกว่ากรุงเทพอีกแต่ถามว่ามันเงินที่ลงทุนไปงบประมาณเนี่ยเงินไปไปสร้างถนนหนทางในจังหวัดมัน คนในพื้นที่ได้ประโยชน์แต่คนไทยแม่งไม่ได้ประโยชน์แล้วแล้วเงินเนี่ยแม่งเงินของใครเงินของคนหกเจ็ดสิบล้านคนแต่ไปลงไปจังหวัดมึง นะมึงก็เป็นสสตลอดกาลพอตายเสร็จลูกหลานมึงก็เป็นต่อ ตอนนี้คุณดูบางจังหวัดจังหวัดอ่าพรรคการเมืองไหนแม่งมีอำนาจมันก็ไปลงในจังหวัดจังหวัดของมันที่มันมีอำนาจ การใช้งบประมาณแบบนี้ก็ชิบหาย นะจังหวัดไหนที่ยากจนก็ไม่ได้ไม่เลือกกูก็ไม่ได้งบประมาณฝ่ายค้านแม่งก็ไม่ได้หาเลยนะวันมีทางเดียวก็ต้องไปนู่นนะชุมนุมอยู่ห้าแยก อ่าห้าแยกลาดพร้าว <laughs> ฮิว นี่คือความจริง นะครับ เออนะครับนี่คือความจริงของสังคมนี่นี่ผมพูดในเรื่องจริงเลยนะไม่มีอะไรไม่ไม่ใช่เรื่องจริง คุณดูเดี๋ยวพรรคการเมืองไหนสสมาจากจังหวัดไหน แล้วคุณไปดูงบประมาณก็ลงจังหวัดนั้น นะอย่างเนี้ยบางจังหวัดแม่งไม่ใช่จังหวัดท่องเที่ยวแต่แม่งงบท่องเที่ยวไปลง เพราะอะไรเพราะกูดูท่องเที่ยวสมมตินะที่สมมติ อ่ะอ่ะบางพรรคแม่งดูแลอ่ะกระทรวงคมนาคมถนนหนทางจังหวัดแม่งไม่เจริญแต่กูเป็นสสเขตเนี้ยกูก็เอาไปลง เพราะเพราะอะไรเพราะถ้ากูไปลงเขตอื่นแม่งกูไม่มีผลงาน จังหวัดกูนี่แม่งเจริญชิบหายไม่มีหาอะไรเลยแต่งบประมาณในคนของคนทั้งประเทศแต่ลง จังหวัดมึง อบจก็เหมือนกัน เนี่ยตอนนี้กำลังเลือกกับยี่สิบธันวาเนี่ยเลือกดีๆอย่าไปเลือกไอ้พวกเดิมอย่าไปเห็นแก่เงินพันสองพัน อย่าไปกลัวพวกมาเฟียพวกนายทุนเงินกู้เจ้ามือหวยเถื่อนอะไรต่าง พวกธุรกิจผิดกฎหมายบาร์เหล้าอะไรต่างๆนะ เลือกคนใหม่ๆเข้าไปงบประมาณจะได้กระจายออกไปงั้นแม่งก็จ้างแต่บริษัทรับเหมาเดิมพวกเดิมแม่งก็รวยกันนะ ไล่พวกบริษัทรับเหมาพวกนี้ก็ของพวกนายกอบจ นะมันก็เข้าไปเป็นเสร็จก็หางานเข้าบริษัทรับเหมาก็แค่นี้ นะจังหวัดก็เป็นของมันหมด หลายจังหวัดนี่แม่งทำมันแทบจะเป็นเจ้าของจังหวัดทุกอย่าง นะใบอนุญาตมันก็เก็บค่าหัวคิวอะไรต่ออะไรต่างๆทุกอย่างมันทุกอย่างอ่ะ นี่คือความ อัปรีจังไรต่างๆในประเทศเรานี่ผมพูดเรื่องจริงหมดนะ นะครับ เออกี่โมงวะเนี่ยอ้าวทุ่มกว่าแล้ว นะสิบนาทีแล้ว ก็คนดูเท่าไหร่ละห้าพันกว่า Facebook YouTube สี่พันสาม เก้าพันกว่าก็เกือบหมื่นคนเนี่ยโอ้หน้าม้าเราเนี่ยก็อยู่กันนั่นนะ อาจารย์ก็พูดไปเรื่อยๆสบายๆ